เซียนหนองคาย
ครับครับสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีตอนเช้าๆโอ้ย FC ก็ยังเหนียวแน่นเกาะติดสถานการณ์เซียนเอ้ย ทักสนั่นหวั่นไหว
ก็จังหวะ
ทักสนั่นหวั่นไหวสาวบ้านนาพอแต่ได้ยินเฮาลงคลิปแม่นบ่จ้าทักอย่างว่าสิไปหาจับฉลากกินแบ่งจังใดก็ตามเซียนหนองคายว่าซั่นว่า
ครับ โอ้ย
กำลังใจล้นเหลือ
อย่าไป อย่าไปนั่นหลายเด้อมันสิเจ็บ เบาๆเบาๆเบาๆ
งวดนี้ก็จอบเบิ่งอีกแม่นบ่จ้า
ครับ
เพราะว่ามันอาจจะหลุดถึงสองงวดเนาะเซียนเนาะ
ย่านบ่ว่าหยังดอกมันถือมันเข้ามันก็ดีดอกว่าเฮาไปไอ้คือต่อหลายมันสิเจ็บ
แม่นมันสูตรหวยคำนวณทุกคนเฮาแล้วก็ตามดวงเนาะขนาดเห็นมาหลายงวดก็ยังบ่เอาเนาะสามงวดติดก็ได้เนาะ
ครับผู้นั่งเบิ่งก็นั่งเบิ่งซื่อ
แม่นค่ะก็นั่นล่ะเล่นให้มีสติเนาะค่ะเซียนเฮาเป็นแนวทางเนาะมันเป็นสูตรหวยคำนวณ
ๆจังว่าน่ะเฮาก็สิไปทุ่มเทหลายบัดเวลามันผิดพลาดมามันเจ็บว่าให้กันเด้บาด
แม่นก็อย่าว่าให้กันเนาะจ้ะ
มันก็สิมีคำเว้ามีดราม่าขึ้นมาทันทีเลย
อืมค่ะเข้าใจอยู่
ถ้ามันเข้าถ้ามันเข้านี่มันดีอยู่เด้คนฮักคนหอม
แม่นอยู่ค่ะ
ถ้าพลาดมาเนี่ยโอ้จักหยังเป็นหยังเด้อ
เออเข้าใจแต่เฮาก็เฮ็ดสุดความสามารถแล้วเนาะมันเป็นสูตรเนาะ
สุดแล้วสุดแล้วมันบ่มีไผสิไปจับลูกนำเขาได้ดอก
แม่น แม่นค่ะถือว่าเลขน้อยหางก็ให้จอบเบิ่งเล่นให้มีสติก็อย่าทุ่มหลายเนาะเพราะว่าเพิ่นหมุนตวยรวยตวยลอยอยู่กองสลากพุ่นซุมเฮาก็เฮ็ดอยู่พี่เนาะ
ครับครับ ครับ
แม่นจ้ะเอาเลขชุดล่างชุดล่างเนาะค่ะล่างอย่างเดียวเนาะในงวดวันที่2พฤษภาคม
ครับ
67จ้า
ทางอย่างเดียวก็คือ ตัวเด่นเด่นเก้า
เด่นไปที่9
ครับ
ก็คือวิ่งเก้าแล้วเนาะ
ตัวประกบ ฮะ
วิ่งเก้าแล้วเนาะ
เออแต่วิ่งเก้ามันมีตัวเดียวเท่านั้นล่ะสามมันนั่นแล้วมาตัวประกบบัดนี้
จ้า อันนี้เอาตัวประกบให้น้ำเนาะตัวประกบจ้า
ทั้งประกบทั้งจับคู่นั่นล่ะตัวประกบก็มี3มี4มี2
จ้า มี3มี4มี2จ้า
นะเราก็มาจับคู่บัดนี้
จ้า
เฮ็ดง่ายๆ
ค่ะ
93
93
94
94
92
92แม่นถูกใจแท้เนาะบัก92นี่เนาะ
มักส่วนตัวก็คือเอาไว้หลายๆเลย94นี่
อืมคือเน้นหนักนี่94มันสิอยู่จุดเดิมจุดเดิมที่เคยเข้า
แม่น อยู่หม้องกลางพอดีกับ78กับ90นั่นล่ะ
อ๋อค่ะ อืมแต่
ถ้ามันเข้าเด้ถ้ามันเข้าเด้
จ้า คือหนักชุดนี้
ครับผมก็สั่งชุดนี้ละหลายชุดนั่นถือหวยจองเขาอีกแล้วอัน92
อืม มันเป็นเลขดังบ่จ้า
บ่เขาไปคือแม่ค้าอยู่เนี่ย มันเขาสั่งไว้ตลอดเลย
อ๋อ เลข9229นี่บ่
แม่นเขาซื้ออยู่เพราะปานนั้นแหมจักออกบ่ออกก็ซื้ออยู่เพราะปานนั้นแหม
เนี่ยจังว่าเซียนหนองคายไล่มานี่สาวนาตำอยู่92นี่อู้ยมักแฮงนี่ แต่ก็
มันมีหม่องเอาคันเจ้าอื่นเช่นไอ้แบบแม่ค้าอื่นก็อาจสิได้อยู่อันนี้ก็เจ้าประจำนำกันนี่นะ
อืม คือว่าเซียนเคยจองเจ้านี้ฉลากกินแบ่งเนี่ย
แม่น
อ๋อค่ะ
ครับ
แต่ว่าให้อัดหนักๆนี่คือ94แม่นบ่ที่หนักแน่จักหน่อย
94 94แล้วผมก็สั่งชุดใหญ่สองชุด
จ้าก็ให้กลับไว้ในเด้อเนาะค่ะ อันใดก็บ่แน่นอนเนาะ
ครับว่าถ้ามันเป็นคือ78 87นั่นน่ะ
แม่นอันนั้นก็หนักคือกันนั่นล่ะเสียเส้นไปเลยสาวนางวดนั้น
ยามมันเข้าก็เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัว
<laughs> นั่นติบัดยามสิได้เงินคือเป็นจั่งซั้นหึมันบ่มีดวงอีหลีบ่
มันยามสิเอาแท้ๆหงายท้องเกือบเงือบ
โอ้ย19เซียนเอ้ยพอถ้าออก 79ปากบ่ออกไปบ่เป็น
จังว่า
ขาสั่นเที่ยๆมันมักแฮงแหม ขนาดเขาเจ้ามุดขี้ดินแก่นบ่ได้ก็ยังเอาคิดเบิ่ง
มันไปไสมันบ่ไปไสเลยบ่อันเก่านี่หึ
คิดว่าเก้าเบิดปี อีหลี
จังว่าเฮ็ดเบิ่งแล้วเอาก็ตกเก่าเอ้าหามเอ้ยว่า
มาตกเก้าโอ้มาตกเก้าคือเก่า
มันเป็นจังซี่ ครับ
สาบานะก็ยังคิดว่าเก้าสิมาเด้จ้ะจั่งใดก็เก้าสิมาแต่สิเก้าหยังคิดว่างวดนี้น่ะ
แต่ว่าก็ถ้าอันเลขมีเลขสงสัยในใจก็ดึงมาใส่เก้ารถเด้อถ้าจับบ่ถึง
อ๋อ คือว่า อันจับตาที่เลขแลนเอาเนาะ
ครับครับ
ให้จับตาเบิ่งก็ทำดีที่สุดแล้วล่ะ FC ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นที่เพิ่นยังเหนียวแน่น
อ้าวสิโยงไปหลายมันก็สิหลายแบบบ่อยากให้
เบิดหลาย
ไปหลายหาง
ก็งวดนี้ก็เอาตัวประกบมาให้พร้อมก็เบิ่งเอา เนาะคันว่าผู้ใดมีตัด
ทั้งบนทั้งล่างหมดละสาวนะงวดนี้
แม่นจ้ะ
แตก
โอ้ย สาธุเด้อเนาะส่งท้ายปีแล้วก็เข้าปีใหม่แล้วก็ให้หมานให้โชคแหน่เถาะ
งาน7 70 75ล่ำลงไป
เทิงๆก็ได้
แม่น
จ้ะแต่ก็ให้พิจารณาเบิ่งเนาะเพราะเลขล่างมันหลุดแล้วงวดหนึ่งให้พิจเบิ่งงวดนี้ก็อย่าเพิ่งทุ่มเทหลาย
ครับครับ ครับ
เนาะค่ะ เพราะว่า
ก็ระวังนั่นล่ะก็ระวังทุกอย่างมีความเสี่ยงเบิด
เนาะค่ะ เข้าใจอยู่ค่ะ เสี่ยงเบิด แต่ว่ากะเล่นให้มีสตินั่นล่ะบ่อยากให้แบบ
ครับ
คาดหวังเนาะค่ะ มันสิเสียใจหลายคืองวดว่างหั้นเนาะ
คาดหวังทุ่มเทแล้วมันสิมีคำเว้าให้กันมันก็สิมีการเสียใจก็บ่อยากให้เป็นจั่งซั้น
แม่น แม่นค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุด
แต่เซีย นก็เฮ็ดเต็มที่แล้วล่ะมันสิเข้าอีกบ่
จ้ะ ค่ะก็ถือว่างวดนี้คือปล่อยต่องวดเลยเนาะเต็มที่แล้ว
ครับ
ก็ฟ้าวไปหาจับฉลากกินแบ่งเลขติดเก้านี่ละจับไว้โลด
ครับ
แต่ว่าก็ให้กลับไว้นำแน่เนาะค่ะ
กลับ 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 อย่าไปเว้าคือ 78 เจ็ดแล้ว
ค่ะ ค่ะ เอา ได้ยินได้ฟังแล้วฟ้าวเจ้า มื้อนี้หัวก็ต่องวดเนาะ เลขออกวันที่ 2 จังใดก็ได้เอา
ครับ
ฝากหยังถึงพี่น้องเอฟซีแน่ เซียนหนองคาย
มันก็บ่มีหยังดอก คือเว้าหั่นล่ะ
จ้า
ก็อย่าโหมหลาย พี่น้องเขาก็ระวัง มันก็มีเข้ามีหลุดคือกันเลข
ค่ะ
เฮาก็มีสติล่ะไป
จ้า
ผู้ใดเพิ่นงบหลายๆ ก็ เพิ่นก็มีกำลังหลายกว่าเฮาแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ผู้น้อยๆ ก็อย่าไปโหมนำเพิ่น
จ้า
นั่นล่ะ ระวังนั่นล่ะ
ค่ะ เฝ้าระวัง
เน้นให้อยู่ดอก ก็เน้นให้มักๆ แล้วก็ 94 นี่ล่ะ มักอยู่
ฟังเด้อค่ะ เน้นให้อันเม็ดเดียวหนักๆ ก็ได้จ้ะ เอาค่ะ ขอบคุณหลายๆ บ่รบกวนเวลา เฮงๆ ปังๆ งวดนี้จ้า
ครับ ครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ครับ